เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Soul วันนี้อยู่กับ อิโนะอุเอะนะฮะ เบิกเนตรถ้าไม่ตายนะครับ ซึ่งผมเบิกเป็น SP 3 ดาว ซึ่งมันไม่ควรจะเป็นอย่างยิ่งเลยครับ เป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อันนี้ แต่มันได้อันนี้ครับ ก็ต้องทำใจนะ แล้วก็ผมมีแต้มอยู่ 200,000 เท่านั้นนะฮะ สิ่งที่ผมต้องการจริงๆคือ ATK 3 ดาว แต่ถ้าไม่มีเราก็เอาป้องกัน 3 ดาวได้นะครับ อิโนะอุเอะใช้ใน PVP ส่วนเหตุผลที่ต้องใช้ ATK เพราะว่าเขามีช่วงยิงที่ไกลกว่า การยิง ATK ไปก่อนถือว่าเป็นสิ่งที่ได้เปรียบมากกว่านะครับ อันดับแรกขอเปลี่ยนอันนี้นิดหน่อย โอเค เปลี่ยนแล้ว มาเบิกไปพร้อมกัน ครั้งที่ 1 ATK 3 ดาว โอ้ดิฟป้องกัน ป้องกันก็ยังดีกว่า SP ก็แล้วกัน ฮึบ เลือด นี่กะจะออกแต่ 1 ดาวเลยหรือไง 3 ดาวจงมา มันวนเวียนกลับมาอีกแล้ว แต่เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะ ตัว ATK ส่วนใหญ่จะเบิกได้ SP ส่วนตัว SP ส่วนใหญ่จะเบิกได้ ATK มันเป็นแบบนั้นจริงๆ มันเหลี่ยม พอไปดูเรทมันก็เรทเท่ากันน่ะ แต่มันออกแบบนั้นจริงๆ มันเหลี่ยมครับ ป้องกัน 2 ดาว Critical ไม่ได้ครับ ใช้ใน PVP ต้องป้องกันหรือ ATK เท่านั้นครับ แล้วแต่ตัวละครนะ เลือดเหรอ เลือดได้ครับ ถ้าเทียบกับป้องกัน 1 ดาวนะ เลือด 3 ดาวดีกว่า Critical ไม่เอาครับ เราไม่ใช่ ตัวที่ใช้เล่นข้างนอก SP มาบ่อยจัดครับ ส่วน ATK ยังไม่โผล่มาเลย มันต้องอย่างนี้ ได้แล้วครับ ได้แล้วก็พาไปลุยกันสัก ตาหนึ่งแล้วกัน ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ จบที่ 200,000 ฮะ จบที่ 180,000 โอเค ใช้ได้อยู่นะ ถือว่าดวงมาดีอยู่ <coughs> ใครที่มีอิโนะอุเอะแล้ววางมือไปแล้วก็หยิบมาเล่นใหม่ได้นะครับ เพราะว่า ตอนนี้นักเรือวานมาแล้วอิโนะอุเอะมันสามารถคิวนักเรือวานได้นะฮะ นักเรือวานสามารถคิวได้เรื่อยๆทุกตัว แต่ว่าสู้อิโนะอุเอะไม่ได้นะครับ แพ้ทางแพ้สี โอเค ก็คงต้องฝากคลิปสุ่มเกลือๆไว้เพียงเท่านี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ก็คงต้อง ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ